เดินทางต่อ
Dapat doon ako sa unahan eh.
Tingnan mo may mga barbed wire. Nag-ano ka, nag-jump shot, no? Tapos
เป็นภูเขาสลับกับหลุมลึกนะครับ โอ้ ดูเหมือนจะมีร่องรอยอารยธรรม เป็นแท่งหินเรียงกัน อย่างเป็นระเบียบครับ เราไม่มองไม่ค่อยเห็นนะ
Parang konti lang tayo ngayon, no?
ขาวไปหมดเลยอ่ะ เป็นชายแดนนะครับอิสราเอลติดกับ ประเทศซีเรียนะอีกฝั่งหนึ่งนะ
Parang nasa Baguio eh.
สวยมากเลย
Ay, electric to? Hindi, hindi, kala ko parang hybrid kasi siya eh. Di ba pagka-hybrid kasi gas at saka kuryente?
ดูบรรยากาศนะครับ มันจะมีจุดพักรถเป็นช่วงๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจวัตรส่วนตัวนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ รถเยอะมากเลยนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ เขากำลังขึ้น น่าจะใช้วิธีการนั่งกระเช้าขึ้นนะครับ
Ah, ganun pa rin pala. Eh, dito yung parking tapos
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
Diyos ko, kahit ngayon man lang, enjoy mo muna, wag magtrabaho. Hindi, naintindihan kita.
ผมว่าคิดว่าลานจอดรถตรงนี้น่าจะเต็มหมดนะครับ กว่าเราจะได้ลงมานะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะ
Sunugin
ขนาดเช้ามากเลยนะเนี่ยครับ
May ano ka, investment company.
ถ้าสายกว่านี้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเต็มหมดเลย แล้ววันนี้ก็บอกว่าอากาศจะมีหิมะตกในระหว่างวันด้วยนะ อาจจะนะครับ
Kakain mo, mamaya na po.
Iihi muna ako, bahala kayo na natin.
เราก็ได้เตรียมตัวลง
Kain, tayo. Umakyat na muna.
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ
Sa bus, di ba?
ลงรถมาแล้วนะ มายืนรอจะไปขึ้นกระชงกระเช้าก็ว่ากันไปนะครับนู่นกระเช้าเขียวๆนู่น นู่น ไหลขึ้น ข้างบนนะครับ น่าจะเดินขึ้นไม่ไหวนะกระเช้าพาขึ้นไป นู่นขึ้นข้างบน นักท่องเที่ยวก็กำลังลงรถเตรียมตัวกำลังจะเดินทางต่อ อากาศก็เย็นแล้วแหละเย็นจ้อยๆแล้ว เย็นจ้อยๆนะครับ ให้ดู 360 องศาไปเลย นี่ แก๊งไทยแลนด์เรานะครับนี่ เราจะเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งโอ้ว้าว มาถึงจุดรวมพล ตอนอยู่บนรถก็ไม่หนาวเท่าไหร่ลงมาเริ่มเย็นแล้วนะเฮ้ย มือเริ่มเย็นแล้ว โอเค ไปกันต่อครับ ไปเลย จุดตรวจ มาเดินมาถึงจุดตรวจเข้าพื้นที่ข้างในนะครับ โอ้ย เย็นจ่อยๆเย็นจ่อยๆ มีขนมมาด้วย นะครับไปเข้าด่านกันเลยนะครับ โอ้ หิมะละลายน้ำแข็งละลาย อ๋อ สูงๆนะครับเราจะขึ้นไปบนยอดนู้นนะโดยขึ้นผ่านกระเช้าเนี้ยนะครับ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอก่อนนะรอ กำลังยืนเข้าคิวกันไม่รู้จะได้ขึ้นง่ายไหมคนเยอะมากนะครับ นี่ คนเยอะเดินต่อแถวกันขึ้นไปนะบางคนก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนมีห้องน้ำบริการอยู่ตรงนี้เนี่ยบริการอยู่ตรงนี้ เขาก็สิไปอยู่ เดี๋ยวเขาสิกลับมา เขาเจ้ายืนถ่ายอยู่คนไทย นี่
แม่นี่เราเป็นนั่นเป็นกาเป็นนั่นอยู่นี่
แล้วคือได้มาเห็นอยู่นี่ตลอดเวลาเลยบ่แล้วเราเมียอยู่นี่
เป็น ทำงานเนาะเขาทำงาน
อ๋อมาเป็นร้านอาหาร คนโคราช <coughs> มาเจอคนไทยเป็นกาดอยู่นี่สิ
นั่น นั่น นั่น
โอเคครับ วันน่ะ
มันไม่ก็เล่น
มันยังไม่หนาวบ่ายสอง
ประเทศนี้
อะไร
เขาเล่นต้นสปีดเต็มเลยเขาจะเล่นเขามาจากเรื่อง
ไหลลงมาน่ะปกติอ่ะ
อันนี้มันบ่มีมัน
อันนี้หิมะมันบางไง
มีหินเลย
มันละลายบาง2 มื้อ 3 มื้อที่ผ่านมาเมื่อกี้ ส่งไปลูกสาวลง นะครับ ขึ้นมา บนทางเดินเพื่อจะไปขึ้นกระเช้านะครับแต่ ดูคนนะครับเยอะมากเลยวันนี้นะ กำลังมาอีกเยอะเลยเนาะ ตามตูดมาเยอะ วันนี้คาดว่านะครับถามพนักงานที่นี่เขาบอกว่าคาดว่าจะมาวันนี้ประมาณ 30,000 กว่านะครับ 3,000 ถึง 40,000 คน เนี่ยกระเช้าก็วิ่ง ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เยอะมาก
ระหว่างรอขึ้น
สมมติขึ้นไปแล้วลงมาแล้วขึ้นไปอีกได้บ่นี่
ซื้อตั๋วใหม่
ซื้อตั๋วใหม่
เมื่อนึงเจ้าอีกขึ้นไปรอบไม่ได้แล้วแต่เจ้า
เออต้องซื้อตั๋วใหม่
พาไปเบิ่งเล่นน้ำ
อืม
ไม่ข้างล่าง ดูนี่ได้เพราะรอบที่แล้ว รอบ
มา เข้าแล้วครับ สวัสดีครับ
Yalla, let's go.
Let's go. เอ้ยครบแก๊ง ใช่ล่ะบอม
กำจังไหน
ต้องอาศัยความเร็วเติบไว้คนสิเข้าได้ไวท่าน ไปแล้ว
แล้วมือนี้นะ
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไม่ได้เสยแน่นอนบ่ ไปนะครับไปเลย
จวดจวดลูกพี่จวด
<laughs> จวด
มันขี่ข่อยคือส่งขี่ซาจะเลย
ไปแล้ววะนี่ปื๊ด แม่งช่วยเถอะ
สี่ได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ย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 
<laughs> ไปแล้วนะครับ นี่เบิ่มวาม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 ข้างล่างนั่นก็ต้องซื้อบัตรเล่นบ่นะ
แมน
แมน
แต่นะผมจะไปขี่รถไฟนะ
เออ
นะ
เดี๋ยวลงมากัน
อ๋อพูดอ่ะ
เออเขาลงมาคนไหนมันมองเรียนหลายกว่าอยู่เลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ครับ
นะครับโอ้ยปลายทาง
แหม
มันปลายฟ้าเนี่ยครับปลายทางครับ
มาส่งเจ้าไว้สมีละ
มองนั่นเป็นมองเขาผลิตนิวเคลียร์นะครับ
ไปแล้ว เปิดเปิด ว้าว โอ้สูงอยู่เลยเนาะ
ตกลงไปคือสิเบ็บอยู่เด้อ
ว้าย ซ้ำกันกับไฮฟ้าตัวนี้กระเช้าอ่ะ ไอ้สีแดง
ไอ้ก็รอเนาะ
ยาเฟ
ไอ้คนรอครับเตี้ย
มันบ้าน ผู้หญิงมีเว้านำผู้เดียวก็คือเมีย <laughs> นอกนั้นเขาบ่เว้านำ
บอกไป
<laughs> ย้อนว่ารอ
มาเสียแทน
ไปจากโลก
เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์พี่ก็ได้
นี่
นะครับ
เออถ่ายแล้วกลัวไม่รอเนาะ
ให้ดูนะครับ
กระจกมันดักไล่เลยเดี๋ยวนี้
มั่วมันมั่ว บรรยากาศดีแห้งครับ ปุ่นละ ดูสิ
ส่งให้
น่าไทยนะ
บอกได้เลยซัดดัมฮุสเซนไหม
ไม่โทรศัพท์ผมไม่ต้องส่งให้ผมเด้อ
อ๋อหาให้ได้ตอนนี้พอดี
พาดสูงอยู่ด้วยนี่
ทำไมมันขาวไปหมดวะข้างหลังมองไม่เห็นเลยพี่เชีย
เหรอ
เอาแล้วทำไมมันขาวเฉพาะไอ้ภูเนี้ย
โพนเลยนะ
ผู้อื่นมันคือบ่ขาวทั้งคนตำบ่
ใช่ อันนี้คือสูงสุดไหม
เออ
เทือกเขาที่สูงที่สุดแล้วนี่
เทือกเขาหิมาลัย
แล้วก็เช่าน้อยๆมันคือบ่ได้ใช้บริการแล้วบ่ โอ้ว้าว
รถแทรกเตอร์มันขึ้นมาถึงนี่เลยโอ้โห ยอด
มันก็ไม่มี
ไง หอทิ้งเนี่ย
เนี่ยเป็นรอยรถแทรกเตอร์นั่น
ครับ
ขึ้นทิกแท็ก
มีมันมีรถเขาไปจอดข้างบน
มีแต่ภูเขานี่เด้นี่คันบอกภูเขาต่อไปบ่มีอะไร
ก็ยังว่า
มันบ่ได้สูงคือจะอยู่นี่
เขา ถึงบอกไงเขาถึงถามไง
นี่ติด ชายแดนเลบานอนนี่นะ
ซีเรีย
เลบานอน
หืม
ใต้เลบานอนนี่
สามเอ้ยบ่รู้ว่ะ ประมาณซีเรียประมาณเลบานอนนี่แหละ
เป็นที่เขาเล่นสกีมั้งเนี่ย รถแทรกเตอร์
โอ้ นู่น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  ว้าว
ตอนลงมันลงเร็วได้ดิ่งลง
ได้ยินเสียงวีดเลยคน
โอ้ย
ขอนั่งก่อน
หำสัน
ป้าดขึ้นมาสูงคักอยู่เลยนี่หูอื้อแล้ว ป้าด
ลมไม่ค่อยแรงว่ะวันเนี้ย ไม่มีลมเลยมั้งเนี่ย
นี่คือจุดยุทธศาสตร์
นี่ว่าจุดยุทธศาสตร์จุดสูงคม ระวังไหลเด้อบักหลาเด้อระวังไหลเด้อนั่นเด้อ
โอ้น้ำแข็งเกาะเลยวะ
นะครับขึ้นมาถึงแล้วนะครับแม่
โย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 
มาอย่างเร็วเลยครับ
ถึงแล้วโอ้ย
สูงอื่นเลยครับ
ขยับขากันไกล ช่วยให้หูหายอื้อ แล้วนะครับ เราไปกันต่อ รอส่งเขาบอมบ่ฮะ รอส่งเขาบอมบ่ โน้ซื้อถุงมือติ โอ้โหร่มเย็นโอ้โหเย็นอยู่ดิเย็นอยู่ดิ โอ้เย็นอยู่เย็นอยู่ หมาใส่รองเท้า <laughs> มาถึงแล้วครับนี่ ตัว หิมะมันบ่ค่อยหลายเนาะ
ไม่เล่นฟรีป่ะ
โอ้นี่เหรอตรงที่เขาเล่นกัน เล่นฟรีมั้งเนี่ย
อ๋อต้องซื้อหนุ่มที่น่าจะซื้อนะ
ซื้อถาดเหรอ เฮ้ยมันต้องเล่นแล้วมาถึงแล้วอ่ะ ต้องเลื่อนแล้วมั้ง โอ้มันเป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับ แล้วถ้าเราสมมติว่าไม่โกยออกนี่มันจะเต็มไหมเนี่ยหิมะเนี่ยต่อปีเนี่ยเนาะ เขาต้องโกยออกเรื่อยๆหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
นะครับว้าว
มันขายยังไง
เฮ้ยหนาวเหมือนกันนะเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีลมนี่สิหนาวคูณสองอยู่ด้วยนี่ แอนวอยสนุก นะครับ บ่หลายบ่
ตอนเขาบ้านอยู่วัดปก นี่พวกมันยืนไม่ได้
บ่
Telefon ins
360 องศาครับ มุมนี้ เอ้ไทยแลนด์ เอ้ ไม่ใช่แค่จะมาเล่นหิมะอย่างเดียวคือทิวทัศน์ที่นี่มันสวยจริงๆครับ มันมี ภูเขาสูงสลับกับ เขาเรียกว่านะครับซอกหลืบหรือว่าเหวนะครับเป็นสลับลูกเขาแล้วมันดูแล้วมันมีมิติเนาะ นะครับ สังเกตมันจะมีแค่ช่วงนี้นะครับ เขาลูกที่ห่างถัดออกไปจะไม่มีเพราะว่า มันอยู่ต่ำกว่านะครับ มันจะมีแค่บริเวณที่สูงแค่นี้เองเนี่ย ซึ่งอิสราเอลก็มีที่เดียวนะก็คือที่นี่นะที่เป็นหิมะนะครับ ที่อื่นก็ไม่มีเนาะ เพราะว่ามันสูงกว่าเพื่อนแล้วตรงนี้นะครับสูงที่สุดในอิสราเอลแล้วนะครับ โอ้ยเย็นอยู่ลมพัดขึ้นมานี่เย็นอยู่นี่ปวดมืออยู่ เฮ้ย ปวดมืออยู่ ว้าวปวดมือ นี่ โอ้ เอาขนมเนี่ยเอาถือตัวเนี่ยขนม เออ สิได้กิน
ท่านพ่อผู้สาวซื้อ ปีหน้า
แมน แจกไปใส่มันแล้วบอม แดดออกแล้ว แลนด์มาร์กเนี่ย โอ้ สวยมากครับ ทิวทัศน์สวยมากเลยนะ เรามองจากที่สูงลงไปนะมันดูแบบ มีมิติมากเลยนะ สวยมากสวยมาก สวยจริงๆ โอ้เย็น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  เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ข้างบนขึ้นไปเหนือขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับเริ่มมีหิมะโปรยปลายนิดหนึ่งแล้วนะตรงนู้นนะเห็น ขาวๆนะครับเริ่มจะมีหิมะลงนิดหนึ่ง เขาบอก ตามไทม์ไลน์นะบอกว่าบ่าย 2จะมีหิมะลงหนักที่นี่แหละนะครับ เราก็ เดินเที่ยวเล่นนะครับไปดูเขาสไลด์หิมะเล่นนะเด็กๆเล่นเราก็เดินดูว่ามันมีอะไรให้ดูบ้าง ส่วนมากก็จะมีอยู่แค่นี้นะข้างบนนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างก็จะมีที่เล่นอีกประมาณ 2-3 ที่นะครับ ข้างบนนี้ก็เขาก็เดินมาดู บรรยากาศรอบนอกใต้ภูเขาลงไปนะครับ ใต้หุบเขาลงไป มันจะมีที่ให้เรายืนชมวิวนะครับ แล้วก็นี่จุดเช็คอิน ดูน้ำแข็งพวกนี้นะครับมันโลไปตามแรงลมนะครับลมพัด สวยมากเลย อันนี้ ใช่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 
นี่ไทยทางน้ำแข็งพี่เบิร์ด นี่ไทยเอาทางน้ำแข็ง ไทยเอาน้ำแข็งเนี่ยแข็งอยู่นี่แหม่ เขาเฟรมแล้วนี่เขาเฟรมแล้วนี่
ว้าว หิมะมาแล้วครับนู่น หิมะมาแล้ว มาหิมะมาแล้ว
มาแล้วบอก
อันนี้
มาแล้วมาแล้ว
จังน้อยก็สิเลี้ยวบ่เห็นกันเด้นี่มันเป็นไอน้ำบ่มีหิมะหรือเปล่า เป็นเมฆนะ เหมือนเมฆอะ สวยนะครับนู่น
มาดูหิมะเร็วๆเขาไม่เล่นหิมะเนี่ย ดูหิมะกับป๊าป๊า นี่
นี่ครับ สวย
หิมะตกยังบ่หลายปานใด
שקד.